จังหวะโกงตายครับฉบับฆราวาสผู้ใฝ่รู้เวอร์ชั่น 2024 เมื่อไม่นานมาเนี่ยผมก็ได้เรียนรู้หมากรุกมากมายนะไม่ว่าจะเป็นการแก้เม็ดซ้ายการเดินม้าโยงขวาผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเอาไปเล่นในเว็บไซต์ playok เพื่อที่จะประเมินฝีมือตัวเองนะผมเลยสมัคร ID ใหม่นะครับแล้วก็เข้าไปเล่นนะปรากฏว่าเจอกับผู้เล่นเนี่ยทางบ้านนะครับแต้มเกือบ 1,600 และเกมนี้คือผมน่าจะต้องแพ้แล้วแต่มันมีจังหวะโกงตายอยู่ไปดูกันเลย เกมนี้นะครับผมเดินเป็นฝ่ายสีขาวส่วนผู้เล่นทางบ้านลึกลับปริศนาเนี่ยเขาเดินเป็นฝ่ายสีแดงนะถ้าเราดูจากมุมมองเนี่ยคือเราก็คงจะเห็นว่าสีแดงเนี่ยค่อนข้างจะดูดีค่อนข้างจะเป็นต่อนะครับแล้วก็คือแค่สีแดงเนี่ยเขาสามารถยันเบี้ยตัวนี้มาได้เนี่ยผมเองก็ไม่รู้ว่าผมจะไปเดินตัวไหนแล้วนะเอาจริงคือผมคิดว่าผมน่าจะเสร็จแล้วแหละไม่น่ารอดแหละ แต่ทีเนี้ยเขาโดนม้าผมลุกแล้วเขาเดชะบุญอ่ะเขาตัดสินใจขึ้นขุนมาอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะบางทีแล้วเราก็ เกือบจะยอมแพ้แล้วนะแต่ว่าพอเอ็นเขาขึ้นขุนมางี้ ผมก็ดูแล้วมันน่าจะโจมตีได้เพื่อนๆคิดว่าเราจะโจมตียังไงอ่ะจะไปยังไงดีอ่ะจริงๆเขาลงขุนไปด้านล่างก็ได้แต่เขาคงกลัวผมเอาม้ามาเกาะแกะไงวิธีการโจมตีนะครับตาเนี่ย best move เลยเท่าที่ผมดูเนี่ยคือหลังจากที่ขุนแดงเดินมาจังหวะเนี้ยสิ่งที่เขาทำมาทั้งเกมมันพลิกเลยนะผมเอาเม็ดลุกนะครับในเกมจริงเนี่ยเขากินเม็ดนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่กินเม็ดเนี่ยเขาแบบ หลบขุนสมมุติหลบขุนมาอย่างนี้ก็ได้ผมก็จะเอาม้าลุกนะครับถ้าเขาแบบหลบขุนอันนี้บังคับเดินเนาะเราก็เอาม้าเนี่ยขึ้นมาผูกนะถ้าเขากินเม็ดเราก็กินนะคือผมไม่รู้ว่าสีแดงเดินอะไรต่อไปผมจะเอาเรือลุกตรงนี้นะครับแล้วพอขุนแดงลงใช่ไหมไอเดียมก็คือแบบว่าเราก็เอาเรือลุกอีกทีนึงใช่ไหมสมมุติไปเดินม้าแล้วกันนะ เราก็เอาเรือลุกนะครับ ลุกอีกที กลับเข้ามาตานี้โดนเรือลุกคือไม่รู้ว่าโอกาสลุกจนมีสูงมากขึ้นด้านบนโดนลุกจนนะต้องลงด้านล่างคือมันจะลงด้านล่างได้2ตาเดินนะถ้าลงตัวนี้เราม้าลุกใช่ไหม ขึ้นม้าไปอีกโอ้โห อันนี้คือหนักมากนะครับ มีโอกาสสูงที่จะสามารถโดนลุกจนได้แต่ทีเนี้ยหมากฝ่ายสีแดงเขาคงกลัวว่า ตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะสามารถใช้ทางม้าได้เขาก็เลยรู้สึกว่างั้นเรากินปาดไปก่อนเผื่อเอาม้ามาลงในอนาคตใช่ไหมเราก็เบี้ยกินนะครับเนี่ยเขาคงมองว่าเผื่อมีชะเง้องงชะเง้อหงายแต่ทีเนี้ยครับ จุดเนี้ยเขาไม่สามารถที่จะกินเบี้ยคว่ำได้เห็นไหมถ้าเขากินเบี้ยคว่ำเกิดอะไรขึ้นลุกคาดกินเรือเห็นปะ คือบางทีแล้วพอไปเดินหมากในตำแหน่งที่ไม่ดีเนี่ยมันกลับกลายว่าทั้งเกมที่ทำมาก็คือหมดแล้วจบกันเลยนะเขาก็ต้องเดินขุนใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่าอะไรโดนใจเขาอีกนะเดินขุนจังหวะนี้ ผมก็นี่ครับเดินม้าตัวเนี้ย best move เลยครับตัวนี้สวยนะ อันนี้เขาลงม้ามาผมก็เปิดม้าลุกเห็นไหมมัน transpose ไปในจังหวะที่ผมแบบพูดถึงเมื่อกี้นะเรือลุก ขึ้นขุนใช่ไหม ผมก็เรือลุกอีกทีหนึ่งคือตาเดินเนี้ยตั้งแต่ตาเดินเนี้ยผมเดิน best move หมดเลย นะถ้าขึ้นด้านบนนะอย่างที่บอกก็คือเรือลุกจน แต่ถ้าลงด้านล่างเราก็เอาม้าลุกไปอีก ขึ้นมาอีกเนี่ยผมอ่านถึงตรงนี้ครับผมเหลือนาทีนิดๆเวลาแบบเหลือไม่เยอะนะครับเหลือน้อยมาก ทีนี้เขาเดินตา best move นะเขาเดินขุนลงมาตอนนี้นะ คือตาเดินที่ดีที่สุดของขาวเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้เพราะยังเผื่อตาเดินให้ม้าลุกแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอาจจะสามารถเอาเรือลุกแก้เซ็งได้ก็เลยลุกไปทีหนึ่งแล้วก็เอาเรือเข้ามาจับเบี้ยนะก็คือว่าทำให้เบี้ยของสีแดงเนี่ยมีปัญหาเวลาเราจะเอาแบบเรือมาขึงขุนฝ่ายตรงข้ามแล้วเราจะแบบหลบเรือเนี่ยให้หาตัวเดินที่มันดูแล้วมีปัญหาอย่างเงี้ยม้ามีปัญหาไม่มีเพราะเบี้ยผูกอยู่ ผมก็ใช้วิธีการเอาเรือเนี่ยมากดตรงนี้เอานะเขาก็เอาม้าเนี่ยกินเบี้ยนะ จุดเนี้ยผมเอาม้ากินเบี้ยเหมือนกันนะเขาถอยต่อม้าตรงเนี้ยครับเวลาเพื่อนๆเดินอ่ะเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะต้องเดินให้ถูกต้องนะเพราะถ้าเดินไม่ถูกต้องสิ่งที่ทำมาเนี่ยมันอาจจะสูญเสียได้เอาจริงๆนะทรงหมากตรงเนี้ยคือเรารู้ว่าหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยกำลังรบมันดีก็จริงนะมันแบบ กักหน้าขุนกักอะไรก็จริงนะแต่อย่าลืมนะว่าสีแดงเองเขาก็ยังพอมีกำลังที่เหลืออยู่นะถ้าเขาป้องกันตรงนี้ได้เนี่ยเขาอาจจะสามารถพลิกเกมกลับมาได้เลยใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยทำการแบบถอยม้าผมรู้ว่าการแลกอ่ะมันไม่ได้มีความหมายคือถ้าคุณผู้ชมอ่ะจะแลกนะครับ คุณต้องดูก่อนว่าคุณสามารถเก็บกิน2เบี้ยตรงนี้ได้หมดไหมถ้าคุณสามารถเก็บกิน2เบี้ยได้หมดเนี่ยคุณก็จะเหลือม้ากับเบี้ยและเบี้ยใช่ไหมต้องวงเล็บด้วยนะเบี้ยตัวนี้ต้องไม่ตายด้วยนะ ผมว่ามันยากว่ะทุกคนว่าคิดเหมือนผมไหมผมว่ามันยากนะผมก็เลยตัดสินใจว่าเราถอยม้ามาตรงนี้ดีกว่าเพื่อสร้างภาระให้สีแดงต้องแก้ไขนะโดยการที่เราขู่ว่าเราจะเอาม้าเนี่ย ลุกกินเรือเขา คือตรงนี้แหละครับมันทำให้แบบสีแดงเนี่ยเดินลำบากแล้วสีแดงเนี่ยตาเดินที่ดีที่สุดรู้ไหมคือตาไหนคือต้องเอาม้ามาให้ ม้าผมกินนะ เนี่ยต้องเดินอย่างนี้นะ เนี่ยต้องมาแบบแนวเนี้ย คือถามว่าแบบ เดินยากไหมผมว่าสีแดงก็เดินยากเพราะไม่งั้นเนี่ยตาเดินต่อไปผมจะเอาม้าลุกแล้วอ่ะ แล้วก็เอาม้าอีกตัวเนี่ยลุกจนแล้วนะครับแล้วคุณคิดว่าครับถ้าเกิดว่าสีแดงเนี่ยสมมุติไปเดินเรือนะ นี่คือแต้มเด็ดของวันนี้เลยนะอันนี้ที่ผมต้องมาเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันดีจริงๆนะมันเหมือนหมากกลเลยทุกคนดูอะรู้สึกเหมือนกันไหมว่าเหมือนหมากกลเลยบางคนตอบว่า2ทีลุกจนครับพี่บางคนตอบว่า3ทีแต่จริงๆหมากทรงเนี้ยต้องเดิน3ทีลุกจนเท่านั้นนะครับไม่มี2ทีนะอันนี้ผมบอกเลยครับเดี๋ยวก่อน ใครตอบได้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนะวิธีการเดินของสีขาวเนี่ยก็คือตัวนี้ เอาม้าเนี่ยกินเบี้ยนะครับพอเอาม้ากินเบี้ยเสร็จเนี่ยถามว่าสีแดงจะเดินอะไรบางคนบอกเอาเรือ ให้กิน อันนี้เราก็กินมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมแล้วตาเดินต่อไปก็ทำไงลุกจนอันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร หรือบางคนบอกหลบเรือ อันนี้มันก็ลุกจน อันนี้มันเดินแบบเป็นใจเกินไปนะ จริง ๆ แล้วตาเดินที่ดีที่สุดของสีแดงผมว่าต้องตัวนี้ ในเกมจริงเนี่ยครับเขาก็เดินตัวนี้ขึ้นมาเหมือนกัน เดินเรือขึ้นมาต่อ ผมก็กะแล้วว่าเฮ้ยมันมีตัวนี้นะครับ เอาม้าเข้ามาลุกนะเห็นไหม มันเป็นการแบบโยนไม้กินฟรีนะ โยนเสร็จเราก็เอาเรือเนี่ยเข้าไปลุกจนนะอุ้ยสวยงาม แต้มเนี้ยคือดีมากเลย มันเริ่มมาจากตานี้แค่นั้นเองเนี่ยคือบางครั้งอะหมากรุกอะมันพลาดทีเดียวมันแบบพ่ายแพ้ทั้งกระดานเลยนะอันนี้ก็มาบอกเล่าให้ฟังนะว่าโอ้มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะก็แต้มสวยดีไม่มีอะไร <laughs> สำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน
ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลย ของมันต้องมี ชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมคนคนรักหมากรุกไทย งานละเอียดมีกระดาน ราคาสุดคุ้มเพียง 650 บาทเท่านั้น รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาที่แอดหมากรุกไทยได้เลยครับ สุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมันนั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง 600 บาท ปกแข็งเพียง 950 บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย 2020 เวอร์ชั่นปกแข็งนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ AI หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับที่ Line แอดหมากรุกไทย